สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้อยู่กับผมเซลตี๋รถใหญ่ปากช่องเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะฮะจะพาท่านผู้ชมนะไปชมรถที่ รถที่อยู่ในอู่นะครับ ที่เซลตี๋กำลังต่อให้ลูกค้าเนาะว่า ตอนนี้เป็นถึงไหนแล้วก็รูปร่างมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปชมในคลิปนี้กันเลยนะครับ มานะครับก็เดี๋ยวมาชมกันในส่วนของตัวขั้นตอนแรกก่อนเลยนะครับ คือขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนการวางในส่วนของตัวกระบอกดัมนั่นเองนะครับ กระบอกดัมนะฮะลูกค้าสามารถเลือกได้นะว่าอยากจะใช้กระบอกดัมของทางค่ายไหนนะครับสำหรับเคสนี้นะครับ ลูกค้าใช้เป็นของทางค่าย3มิตรนะครับ เป็นกระบอกดัม6ตันนะครับ แกนร้อยนะครับ แล้วต่อไปนะครับภาพนี้ก็ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวการขึ้นแผงข้างนะครับ แผงข้างของรถคันนี้จะเป็นแผงข้างอลูมิเนียมนะฮะ เป็นแผงข้างอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว พื้นและโปหน้านะฮะจะเป็นตัวสแตนเลสตัว 304 เลยนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นรูปของตัวสแตนเลสของตัวโปหน้านั่นเองนะครับ ปั๊มลอมอะไรเรียบร้อยนะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ เดี๋ยวไปชมต่อไปครับ ชมพวกอุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้ที่จะขึ้นสำหรับตัวถังแล้วนะครับ เดี๋ยวพามาชมในส่วนของตัวถังเต็มๆเลยนะครับ ก็ขึ้นเสร็จหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวโครงสร้างทั้งหมดนะครับ โครงสร้างทั้งหมดของรถคันนี้นะครับ หลักๆจะเป็นสแตนเลสหมดนะครับ เพราะว่าลูกค้านะฮะใช้วิ่งในส่วนของตัววิ่งกากมันนะครับ วิ่งเปลือกมันหญ้าเนเปียนะครับ เพราะว่าสินค้าพวกนี้มันจะเป็นสินค้าที่ค่อนข้างที่จะกัดตัวถังสักนิดหนึ่งนะครับ ก็เลยได้สิ่งมาสำหรับคันนี้นะครับ กับเป็นตัวกระบะอลูมิเนียมนะครับ พื้นเป็นสแตนเลสโปหน้าเป็นสแตนเลสทรงเสาอะไรอย่างเงี้ยสแตนเลสหมดนะครับ นะครับ เดี๋ยวมารอชมวันที่รถคันนี้เสร็จนะว่ารถคันนี้จะออกมาหล่อและสวยแค่ไหนนะครับที่เสร็จแล้วนะครับ นั่นก็คือสีหัวเก๋งนะครับ ต้องบอกก่อนนะว่าสีหัวเก๋งของรถคันนี้ผมไม่ได้ทำเป็นสีกากเพชรนะครับคอนเซปต์ของลูกค้าคือไม่ได้ชอบวิบวิบวับวับมากนะครับ ผมก็เลยมีการพูดคุยกับลูกค้าแล้วก็ดีไซน์เพิ่มเติมให้กับทางอู่นะครับ รถคันนี้เป็นสีมุกธรรมดานะครับ แต่ว่าในส่วนเวลาเราพ่นแลกเกอร์เนี่ยเราจะมีการผสมกากเพชรเข้าไปนิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้มัน วับสักนิดหนึ่งแววแววสักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาชมสีตัวจริงนะครับ ก็ประมาณนี้ครับที่วันนี้เซลตี๋นำรถมาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ หากท่านผู้ชมท่านใดนะที่สนใจนะครับรถบรรทุกนะครับ สามารถเลือกใช้บริการกับทางเซลตี๋ได้เลยนะครับ เซลตี๋ดูแลให้ตั้งแต่ต้นยันจบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ